มาแวะกินข้าวสวยเนาะอยู่นี่เลยครัวร่วมบุญกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะปิ้งสองปิ้งซีน
นี่ป๊อจุ
กินซอยจุมันเรื่องเล็กกินเสือพี่เรื่องใหญ่
เนี่ย
ได้ยินเพิ่นบอกว่าเป็นเหล้าบองยาเสือ11ตัวหวานแห้ง
ยาดอง
หอม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นคือเก่าเด้
มื้อนี้ก็ยังอยู่คือเก่า
อมาแวะกินข้าวสวยเนาะอยู่นี่เลยครัวร่วมบุญ
นี่พี่น้องเนาะ
อาหารการกินเฮ็ดกินเองเนาะมีสแกปเป็นตำส้มตำ สามถ้วยบ่ลูก กับข้าวเนาะพี่น้องเนาะปิ้งสองปิ้งซีน อาหารทะเลเนาะ แล้วกลับมานี่เลย บ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้องอันนี้เป็น ยาสู้กำลังเนาะ กินแล้วแข็งแรง
มันคือมากวดใหญ่ไทยลานี่
นั่นแหละ สั่งให้พิเศษบ่เคยเห็นจ้อนที่แบบคนใหญ่ปานนี้มาก่อนเลย ได้ยินเพิ่นบอกว่าเป็น เหล้าบองยาเสือ11ตัว สีมันจะออกแดงๆเลยเนาะ
นี่ สายแข็งเนาะเขาเรียกว่าผู้อยู่รอดในค่ำคืนนี้ค่ำคืนเมื่อคืนเนาะ
คืนนี้กี่โมงคะ
12
อันนี้12
เออนี่12
เที่ยงคืน
แต่ห้าวันตี 3บ้านเราไหม
ป๊าติ
3 โมงเช้าน่ะ
3 โมงเช้า
3 โมงเช้าเลย
3 โมงเช้าบ้าน
เบิดไปกี่ขวดครับ นับบ่ได้เลยเนาะ
สามตะกร้า
สามตะกร้า สามตะกร้า
สามเข่งใหญ่ สามเข่งใหญ่
ดูเห็นอันแดงๆนี่ค่ะนะเขาจะเอิ้นอหย่างเนาะนี่
เหล้าอีหยังจ้านี่
หอมๆนะ
เสือ11ตัวเหล้าดองยา
อ๋อ
ยาดอง
ยาดอง
กินกับเนาะ
กินกับจุ
สาวน้อยตกเตียง
กินกันเนี่ยนั่น
ล้างคอล้างคอ
นี่
แล้วก็อันนั้นตามให้สาวแจ๊ะลองให้ดู
เอาสแกะกินให้นะกินให้นะกินให้สแกะกินโซ่นะกินโซ่นะจ๊ะ
ไม่พูดว่าไปเติมมาให้
บ่เอานี่
อ้าวเมื่อคืนนี่คือมาเก่งแท้เมื่อคืนนี่
โอ้ยเนาะเมื่อคืนเป็นเรื่องของเมื่อคืน เออ
เออ
บอกเลยว่าคุณนี่กินเป็นกระแซ่บให้เขาใกล้ๆเลยจ้า
นี่ป๊อจุ
มันจะเอาตลอดเลยมั้ง
แซ่บหรอ
ใหม่ๆ
ส่งสวย
นี่แล้วเมื่อคืนนี้งัวออกลูกนะ ออกอยู่หลังนี่หรอ
อยู่ฝั่งโน้นน่ะเห็นแต่หลังคาน่ะ มีน้องวัวได้ต้มไว้น่ะ
นั่นแหละ
น้องงัวนี่หมายถึงมันเป็นโครงที่ออกลูก
วัวออกลูกเสร็จแล้วมันก็จะออกทีหลัง ที่มัน ห่อตัววัวอยู่
อ๋อเขาเรียกว่าน้องงัว แล้วน้องเมียเหรอครับ
น้องเมียอยู่ในห้อง
มีน้องเมีย
เออน้องเมียอยู่ในห้อง
น้องเมียเป็นผู้ชายเลย
ซอยจุมันเรื่องเล็กกินเสือพี่เรื่องใหญ่
เอาโรงเรียนโรงเรียน
กินเสือเรื่อง
จัดไปโชว์
โอ้
ของมักตัวนี้นะ
เอาลองเบิ่งเนาะเอา
นี่
วิธีกิน
อะไร
หวาน
แซ่บ เอาเอ้ยแกขอได้แกนี่นะ
หวานแห้ง
อย่าดอง
หอม
น้ำมาด้วย
มามาลุงมานั่ง
ฮ้อนเลย
มาแม่แม่ครัวเราน่ะมากินข้าว
มา แม่ครัวกำลังเอาอาหารมาอีก
สองอันนะว่ามากิน
อันนั้นยังกินแซลมอนหมา
พามาเบิ้งหลังบ้านพี่น้อง นี่ เป็นบอล นี่คืออย่างจ้า
ต้มอะไร
ต้มเครื่องในหมู นี่ เรื่อยๆนี่ ส้มตำ นี่เนาะพี่น้อง
โอ้เจ้าสัวเพิ่นตำเองว่ะ
สวยก็มีนะ ลืมแขกตุ๊ก คือที่อัน
นี่เห็นบ่ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแต่ก็ยังกินเบียร์ลาวอยู่
ขางัวขาหนึ่ง
เบียร์ลาวถือว่าได้รับความนิยมชมชอบจากพี่น้องทางฝั่งไทยหลายเนาะ
ขอกอดหน่อยนะเจ๊ กอดก่อนนะ
ว่าเอาใส่รถมานำ
เอาใส่รถมานำแล้วก็เห็น โดยเฉพาะพี่น้องทางฝั่งอีสานเนาะจะค่อนข้างว่ามักเบียร์ลาว
งามขนาดเลย
นี่เหรอ
บอกคิดว่าเอื้อยสะดอกเนาะติ คิดว่าย้องเอื้อยสะดอกโอ้ย
กล้วยพอดีซุกได้เมือเลยเลยกล้วยซุกเลย
เริ่มสุกแล้วเนาะ
เออ ในเมือแล้วกล้วยสุกแล้ว
ปลาแซลมอนเด้อพี่น้องเด้อที่จริงปลาแซลมอนได้ยินว่าเพิ่นมีแต่เมื่อคืนนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้ก่อนเพิ่นว่า
กินบ่ก็บ่ไหวกินบ่
เพราะว่าเพิ่นเอา อาหารการกินมาให้หลายแฮง
กินก่อน
นี่
หอมจืดยืดจานทองให้น้อง
เบิดไปเบิดไป
เบิดเลยเออเบิดเลยเบิดเลยแม่
ยังอยู่
นี่ใส่แข็งนี่ ใส่แข็งใส่แข็ง
แท้เนาะ
ของแท้
ของแท้
ວ້າວ ລູກເບິດໄປຫຼາຍຄຳເລີຍເດ້ນີ້ ອັນນີ້ນະ
ซอยจุ ซอยจุขอนแก่น
เจ้าละไว้หอม
อย่าง
ซอยจุเอาไหมจะข้ามไหมเจ้าพากินไหมค่อยกับชิลองกินนำนี่
ผัวกับบุงามเนาะ
โอ้
หมดกิตตี้หมดกิตตี้
สมพ่อเลยเป็นเสี่ยวไอ้ปูนนี่เนาะ
เออหมดกิตตี้
เอาโปรโมทร้านนั่น
โปรโมทร้าน
เป็นไง
ครัวร่มบุญ
เอายืนทางหน้าดีๆแม่
โอเคโอเค
ปิดหน้ามาเอาเว้าวันนี้เอา3 2 1เริ่ม
สบายดีมื้อนี้ก็มาแต่ฟังลาวเด้อมากินห้านลาบแซ่บแซ่บอยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะ
ซื้ออาหารวัดจังได
ชื่อห้านว่าครัวร่มบุญเนาะใครได้กลายไปไกลมาทางนี้มันอย่าลืมมาแวะอุดหนุนเด้ออาหารแซ่บทุกอย่างมีหลายเมนูให้เลือกเจ้า
นี่
ขอบใจ
เออ นี่เนาะเพิ่นยังมีฟาร์มงัวอีกเนาะเดี๋ยวจังน้อยกินข้าวแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฟาร์มงัวของเพิ่นว่างัวเพิ่นนั้นจะเป็นงัวน้อยใหญ่ส่ำใดนี่
บุฟเฟ่ต์ย่างอ้อมโต๊ะเลย
ส่วนในมือมีปัดตรงนั้น
เนาะบรรยากาศพี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้นี่เป็นแค่โรงราบโรงราบ
ของพ่อดอนเดี๋ยวจะไปนั่งกินตรงนั้นเด้อ
เอามาบ่ต้องมากินก็มานี่ ตั้ง
แต่ว่าตอนนี้ก็บ่เว้าบ่ว่าอย่างเลยเนาะมีแต่กินอย่างเดียวเนาะโรงเรียนเนาะ
สแกะกุ้งเราเอามาจะใส่สด
กุ้งอยู่เหมือนกับเจ้าเลี้ยงอยู่กาฬสินธุ์นี่ใกล้ขอนแก่น
จุกเข้ามาเลย
40 กิโลจากนี้ไป
ใจฟออะไรมัน
สดแห้ง
แม่น
หัวแบบมันแห้ง
เอาอีกบ่ล่ะบ่อ่ะสิปิ้งอีกบ่สิบอกกันสั่ง
ด้วย
ขี่มอเตอร์ไซค์ขับไปไหนนี่ก็มี
ก็น้องเอาเข้าบอกน้อง มีแล้วมีแล้ว
ได้แล้วสุดจุดได้แล้วเขาจะขายโลเท่าไหร่สแกะอยู่นี่
ไส้นี่ประมาณ350
350เงินกีบเท่าไหร่เนาะ
368
200,000เนาะ
220,000
เลิศตัวบักใหญ่ใหม่ๆอีก
ร้อยน้ำจริง ເວີຍ ອ້າຍກໍເຈັບທ້ອງເດ້ ແຕ່ວ່າອ້າຍກໍບໍ່ຍອມ.
ໜ້ອຍ ດົນໆໄດ້ມາຮອດພີ້ແລ້ວເນາະ. ໄດ້ກິນຂອງດີກັນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ມື້ເຊົ້ານີ້ຍັງເວົ້າຢູ່
ກິນເມົາໄປລະ ໄປໂຮງຮຽນໄປລະ.
ເອົາສອງລະເດ້ນີ້.
ເອົາເຂົ້າຂອງມັນກ່ອນ.
ມາເດີ ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເດີ ມາເດີ.
ເອົາລົງ ເອົາລົງຖັງນ້ຳກ້ອນໄດ້ກ່ອນ.
ມັນຈຶ່ງບໍ່ເຈັບທ້ອງ ຖ້າວ່າເຈັບ ເຈັບຄືກັນ.
ນ້ອງເບິ່ງ ຂໍຊະ ບໍ່ໄດ້ຫຼອກ.
ແຕ່ຍັງຖາມວ່າຊິກິນອີກບໍ່ລະ?
ເກງໃຈ.
ປີ້ງອີກ ປີ້ງເຂົ້າໄປເອົາຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ໄປນອນມາຄືດັບ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເກງໃຈ ສະແກະເອີຍ. ແຕ່
ເອົາໂຕນັ້ນມາໃຫ້ເອື້ອຍນ້ອງກໍໄດ້.
ບໍ່ ອ້ອມດາວກິນ ອີແມ່ຄືແນວນີ້ ບໍ່ໃຫ້ນ້ອງ.
ເອົາກິນລະແມ່ ຊິເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່
ໂອ້ຍ ເກັ່ງກັນຍັງກັນມານີ້.
ເອີ
ໃຫ້ອ້ອມດາວ.
ເອົາບັກໂຕມານ ເຂົາຍາດເຂົານິ່ງກັນໄດ້ບໍ່ໄດ້ເນາະມຶງເນາະ. ງາບແລ້ວເນາະມຶງເນາະ.
ກະແຄ່ຢາກໃຫ້ເສິກສົງຄາມມັນສະຫງົບລົງ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງກັນຍາກ.
ຕ້ອງຫາຄົນກາງເນາະ.
ເພາະວ່າເຮົາກໍ ເອົ້າ ເຮົາກໍຕົງໆ ຂໍວ່າ ຂໍສະເໜີ ຍື່ນຂໍ້ສະເໜີໄປເລີຍ.
ຫອມສອງບ່ວງເລີຍ ຫອມຈານຮອງເລີຍ.
ສອງລັງນະ ບໍ່ໄດ້ເພິ່ນຫຼາຍເດ້ ເພິ່ນສອງລັງແລ້ວມັນກໍນັ່ງຄຸຍກັນ.
ນະ ຕູ້ແກ້ວນະ.
ເອີ
6 ໂມງນຳລູກມາໃສ່ບາດແລ້ວກໍພາກັນ
ເອົານະ ເຫັນຫຍັງ.
ໂອ້ ອາຫານທະເລທີ່ປະເທດໄທອະລ່ອຍມາກ.
ເອົາໄປນະ.
ແມ່ລຸງມາ 4 ໂມງເຊົ້າ.
ເອີ ອັນໄປເບິ່ງງົວ.
ເອົາງົວກິນນົມກ່ອນ. ນ້ອງມັນອອກແລ້ວ ເອົາງົວກິນນົມກ່ອນ ຈັ່ງລົງມາ. ວ່າຊິມາຕົ້ມໄວ້ນັ້ນໄວ້ເລີຍ ບັດຢ້ານຫຼັບຄາເຕົາ ຢ້ານມັນໄໝ້ບ້ານ <laughs> ກໍເລີຍບໍ່ເອົາແລ້ວວ່າ.
ແມ່ຈະ
ບໍ່ເລີຍ ໄປນອນເລີຍ.
ຄືບໍ່ເອົາເຫຼົ້າມາເຢັນ
ຕັກອັນນັ້ນ ຕັກປາໝຶກ. ດ້ວຍຄວາມທີ່ເປັນງົວຂຸນ ມັນຈະມີຄວາມຫອມ.
ມີແຕ່ໄວ້
ງົວບ້ານເຮົາມັນຈະເປັນ
ແຕ່ຍັງບໍ່ແມ່ນໂຕແບບໂຕ
ບໍ່ ນ້ອງວ່າ
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປໃສລະບາດນີ້ ແມ່ນວ່ານັ່ງກິນຢ່າງດຽວເລີຍ ສະບາຍໃຈ ບໍ່ຕ້ອງ
ຊີ້ນງົວກໍນີ້ກໍຈະບໍ່ມີກິ່ນຄາວ.
ໄປຍາກຄືທະເລ ທະເລ
ສະແກບວດ
ເບິ່ງເຂົາອີກ.
ເຮັດຂາຍ
ຄື້ນໃຫຍ່
ເຮັດຂາຍກໍໄດ້ ມັນແພງ ເຂົາຈະຊື້ໄດ້ບໍ່? ຊີ້ນງົວນີ້ໂລ 300-400 ເດ້. ໂລໜຶ່ງ 200,000 300,000 ເດ້.
ດ້ວຍຄວາມທີ່ເປັນງົວຂຸນ
ເນາະ ຕ້ອງໄປນະ ຂ້າງໃນ
ໄປ ໄອ້ນັ້ນເນາະ
ແຕ່ວ່າ
ມັນຊິແຫ້ງຄັກ ຊ່ວງປິດເທີມ.
ລົດຊາມາແລ້ວຄັບ.
ຄົນມັກຫຼິ້ນໃນນັ້ນ.
เนี่ยดื่มน้ำ
เด้หาดเมืองสังทองกันเด้
มันนอนอยู่อ่างฟ้าคลองคลองมันคือใส่
ตัวละแสนแล้ววะตัวละล้านเลยอยู่ไง
กวยเลย
มีงามกว่านี้อีก
แม่นยังไป
น้องคนอื่น
กล้วยอันเปลือกก็มี
กูอยากเบิ่ง
ย่างลงไปลูก
นี่บานาน่าโบ๊ทนี่
นี่ไปวัดนี่ก็ย่างไปซะย่างไปซื้อซ้ายซ้ายขวามือ
ตอนนี้กินข้าวแล้วเนาะมาต่อด้วยเลยน้ำแข็งใส นี่เชฟเนาะ ทีมให้ไทยโอความเป็นไทยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบใจเนาะ อุ้ยล้มล้ม มื้อนี้ก็ต้องขอขอบใจเด้อน้องผู้ใหญ่ใจดีเนาะ กับบ้านพี่เมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะไปมาหาสู่กับเพื่อนก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะก็ฮักแพงกันเป็นลูกเป็นหลานเด้เลยของฝากไว้เลยเด้อพี่น้องเนาะครัวร่มบุญเนาะเจ้าของห้างเพิ่นก็ใจดีใจดีของลุงแม่ป้าเนาะพี่น้อง เราไปทางนั่นเนาะกินข้าวกินน้ำกันมาทางนี้กินข้าวกินน้ำกันมาต้อนรับขับสู่ล่าสุดเราก็ไปดินหลวงพระบางทางฝั่งลาวเนาะก็ไปกินข้าวกินน้ำเลี้ยงกันเข้ามานี่ก็ต้อนรับอย่างดีเลย กับ ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมเนาะตอนนี้ก็สิได้ขอตัวไปล้างถ้วยเซอร์น้องออมดาวกันเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายเด้อแล้วพบกันใหม่เด้อ
ไปถามเขาเจ้าก่อนมีใครเบอร์